ตำรวจสืบเมืองกาญจน์รวบ 9 แรงงานเถื่อน ค้นที่พักพบเครื่องกระสุนปืนเกือบ 3,000 นัด พันตำรวจเอกสุรยุทธ์เมฆมังกร ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรีพร้อมด้วย พันตำรวจโทวศิน พลายสิริ รองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรี และพันตำรวจโทมารุต ฉัตรทัน สารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรี ได้สั่งการให้ร้อยตำรวจเอกบัณฑิตชูธรรม เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวน สถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรี ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการ 1 กองบังคับการสืบสวน ตำรวจภูธรภาค 7 ร่วมกันออกตรวจพื้นที่ตามแนวชายแดนเพื่อป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายทุกชนิดอย่างเคร่งครัด ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาล รวมทั้งพลตำรวจเอกกิตติ์รัฐ พันธุ์เพ็ชร ผู้บัญชาการตำรวจ พลตำรวจโทนัยวัฒน์ ผเดิมชิต ผู้บังคับการตำรวจภูธรภาค 7 และพลตำรวจตรีนครินทร์สุคนทวิทย์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี จนกระทั่งเวลา 19 นาฬิกาเจ้าหน้าที่พบกลุ่มบุคคลต้องสงสัย ว่าน่าจะเป็นกลุ่มแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมา หลบหนีเข้ามาในราชอาณาจักรไทยโดยผิดกฎหมาย หลบซ่อนตัวอยู่ที่บริเวณริมถนนสายบ้านเก่าห้วยน้ำขาว ตำบลบ้านเก่า อำเภอเมืองกาญจนบุรี เจ้าหน้าที่จึงส่งสัญญาณพร้อมแสดงตัวเข้าควบคุมตัวเอาไว้ โดยสามารถคุมตัวเอาไว้ได้จำนวน 9 ราย เป็นแรงงานชายชาวเมียนมาทั้งหมด ไม่มีเอกสารการขออนุญาตให้เข้ามาในราชอาณาจักรไทย มาแสดงต่อเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่จึงจับกุมตัวเอาไว้พร้อมทำการสอบปากคำเพิ่มเติม จากการสอบสวนทราบว่า ก่อนหน้านี้แรงงานทั้ง 9 ราย พักคอยชั่วคราวอยู่ที่บ้านพักไม่มีเลขที่ ท้องที่หมู่ที่ 15 ตำบลบ้านเก่าอำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี เจ้าหน้าที่จึงเดินทางไปตรวจค้น ปรากฏพบลังบรรจุเครื่องกระสุนปืนจำนวน 4 ลัง ประกอบด้วยเครื่องกระสุนปืนขนาด.22 จำนวน 40 กล่อง รวมจำนวน 2,000 นัด และเครื่องกระสุนปืนลูกซองเบอร์ 12 จำนวน 30 กล่อง รวมจำนวน 750 นัด เจ้าหน้าที่จึงนำตัวนายแดงไม่มีนามสกุลชาวเมียนมาส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรีดำเนินคดีในข้อกล่าวหาฐานให้การช่วยเหลือบุคคลต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองเข้าพักอาศัย ซ่อนเร้น หรือช่วยเหลือด้วยประการใดๆ เพื่อให้คนต่างด้าวนั้นพ้นการจับกุม และข้อหาครอบครองเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตสำหรับแรงงานชาวเมียนมาอีก 8 ราย ถูกดำเนินคดีในข้อกล่าวหาเป็นบุคคลต่างด้าวเดินทางเข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรไทยโดยไม่ได้รับอนุญาต